เฮ้ยตัวข้าน่ะมีปืน ถ้าข้ายิงเจ้าไปเจ้าคงตายก่อนสินะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะเพื่อนถ้านายยิงเรานายจะทำให้คานมันไม่สมดุลนะพวกเราจะตายทั้งคู่นะเพื่อนอย่ามาหลอกฉันเลยนะอ่ะไม่เชื่อลองยิงกูดูสิ แกนั่นแหละตายก่อนเพียวฉันบอกแล้วไงว่าแกน่ะตายก่อนแล้วฉันก็จะตายตาม เฮ้ยข้ามีปืนแล้วยังไงฉันมีขวานเฮ้ยแกดูที่เวลาเวลาจะหมดนะเว้ยเออเหรอเอาต้องรีบเลือกเหรอเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวผมโดนหลอกสังเกตที่กำแพงไอเนี่ยตายก่อนเอาเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เออ ว้าดีนะเปลี่ยนได้เฮ้ยกับดูโง่แล้วแม่ล่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเวลาหมดแล้วมันจะเป็นอะไรจำนวนกุญแจที่ได้เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปอะไรประมาณเนี้ยเออน่าจะอย่างนั้นแหละสังเกตที่ไม้กับตำแหน่งที่มันยืนไอตัวด้านซ้ายเนี่ยมันตัดไม้ที่อยู่ด้านหน้ามันแต่ว่าไอตัวด้านขวาเนี่ยมันตัดไม้ที่อยู่ด้านหน้ามันเหมือนกัน แต่ว่าตำแหน่งไม้อะจะทำให้ไม้ร่วงดู อ้าแบบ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 นี่แกเป็นช่างไม้ภาษาอะไรวะเนี่ย อ๋อเมื่อกี้กุญแจก็คือมันจะแบบเวลาเล่นด่านต่อไปอ่ะมันจะใช้กุญแจเล่นเมื่อกี้กุญแจผมมาลบไปห้าใครตายก่อน ตัวผมนั้นวิ่งตามเงินตาเพื่อที่สักวันหนึ่ง ผมจะได้นำเงินไปใช้กับผู้หญิงที่ผมรักเออตัวเรานั้นวิ่งตามหัวใจแล้วหวังว่าวันหนึ่งจะได้ใช้หัวใจไปกับผู้หญิงที่ผมรัก เหมือนว่าด้านล่างมันสั้นกว่าหรือเปล่าหมายถึงว่าหนามมันอยู่ใกล้ไอ้ตัวที่ถือเงินมากกว่า มาดูเอา เอา อะไรวะเนี่ยโอ้สมองขี้นี่หว่ากู
Oh yeah.
ไม่ว่าลำบากยากแค่ไหนเพื่อความรักแล้วฉันจะกระโดดข้ามขวากน้ำไปแล้วตายอย่างโง่ๆเออฉันรักเธอเฮือฉันรักเธอเฮือฉันรักเออเฮือเฮือเฮือ เฮ้ยพวกนี้นี่โง่จริงๆเลยทำไมไม่ใช้เชือกรอผมแป๊บหนึ่งนะผมกำลังจะไปเฮ้ยคนข้างหลังก็เฮือ โง่จริงๆเลยมาใช้เชือกบ้าบออะไรทำไมไม่ใช้ไม้กระดานฮะฉันไปด้วยฉันรอแทงข้างหลังแกอยู่ฉันไม่ได้รักผู้หญิงเออ เอ้ยเกิดมารวยเหนื่อยจริงๆเลยโอ้โหง่ายมากเลยนะผู้หญิงตายก่อนนะ เออคือว่า ฉันมีเงินน่ะ อุ๊ยตายแล้วผู้ชายมีเงินตกหลุมรักค่ะเดี๋ยวไปหาเองนะคะ ใจเย็นๆนะคะรอแป๊บเออชานีล่วงตาย ฉันขอโทษฉันไปละใครจะตายก่อนถ้าคนนี้ดันหินลง ใครจะตายก่อนเฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครจะไปรู้อ่ะคือไอ้ตรงที่ก้อนหินมันแหว่งเนี่ยเราต้องคำนวณคำนวณยังไงเหรอ เออไอ้คนแรกอ่ะผมสันนิษฐานว่ารอดเพราะว่าหินแหว่งแล้วก้อนหินที่เป็นรูปดวงจันทร์เนี่ยมันก็จะกิ้งไปที่ไม้คานสีแดงถ้าไม้คานกระแทกลงมาไอ้ตัวที่อยู่ใต้ไม้คานต้องตายก่อนดิผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะตายก่อนไอ้สองตัวหลังไม่น่าเกี่ยวเลยไปเลย ว้าวว้าว โอ้ my god สมองขี้ แล้วมันจะทำแหว่งมาหลอกผมทำไมวะ ในชีวิตฉันเจอแต่ผู้ชายโง่ๆเออคือว่าผมเนี่ยสามารถขี่จักรยานไม่จับแฮนด์ได้นะครับผมเออคือว่าผมน่ะมีรถเบนซ์ขับนะครับมีเงินด้วยเฮ้ยผู้ชายมีเงินไปกับผู้ชายมีเงินดีกว่าใครตายก่อน เอ่อฝั่งเนี้ยเพราะว่าไม้คานมันน่าจะหนักไม้คานหรือว่าสะพาน เอ้า เฮ้ยเกมนี้แม่งโคตรดักเลยนี่ว่ะเอ้ยฉันเบื่อเหลือเกินฉันมันเป็นผู้ชายอกหักแม่งเอ้ยเบื่อเว้ยไปแล้ว เอ้าถูกเฉย <laughs> ดีจริงๆเลยที่เราไม่ใช่ผู้ชายหัวขี้ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวเว้ยโอ้ไอ้มนุษย์แกจะเปิดประตูนี้อย่างนั้นเหรอไอ้ตัวด้านบนตายก่อนเพราะว่าจะโดนขวานเนี่ยแหละกระแทก ทวกไอ้แกเข้ามาทำไมฮะฉันกำลังขี้อยู่ไม่มีมารยาทเลยเรามันเป็นผู้ชายสมองใสจริงๆเลย ใครตายก่อนอย่างนั้นเหรออืมไอตัวนี้ตายก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าไอตัวนี้มีปืน แล้วทำไมคุณพี่ไม่ยิงปืนล่ะครับคุณพี่ ฉันไม่ตาย มีผู้ชายสองคนถือขวานมาและฉับเข้าให้ก้อนหินล่วงลงมาอันนี้ง่ายมากเลยถ้าเกิดว่าฉับปุ๊บก้อนหินไอ้ด้านเนี้ยล่วงชัวร์ ชวับ ฉันยืนโง่เกินไป ดูหนังเพลินๆดีกว่าเนาะที่รักครับเรามาดูหนังกันดีกว่านะ นั่งข้างไอ้คนโสดแล้วกันเนาะจูจีให้มันอิจฉาแล้วกัน เฮ้ยฉันเบื่อไอ้พวกคู่รักจริงๆเลยทำไมต้องมานั่งข้างฉันด้วยฉันเป็นผู้หญิงมาดูหนังคนเดียวเบื่อจริงๆเลย ผู้หญิงมาดูหนังคนเดียวเออว่าไงล่ะคะเออเราก็เป็นผู้ชายโสดมาดูหนังคนเดียวนั่งตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผู้หญิงสวยนี่นะเฮ้ยนี่แกฉันเล็งผู้หญิงคนนั้นอยู่นะ ฉันละเบื่อจริงๆเลยอ่ะกูยกเก้าอี้มาดูหนังคนเดียวไม่ใช่เว้ยทุบแม่งเลยอุ้ยเถื่อนจังวะ เออฉันไม่มีอะไรทำหรอกนะฉันก็เลยเดินมาโง่ๆแล้วเจอใครก็ไม่รู้กระโดดถีบแม่งเลยฉันก็จะเดินไปโง่ๆของฉันแล้วกันนะเอ้ยไต่กำแพงขึ้นมาเฮ้ยข้างหน้าฉันเจอศัตรูแล้วฉันก็สไลด์ไปหนึ่งทีกระโดดตีลังกาบ้าเอ้ยจากนั้นฉันก็ตำรวจปับไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยศัตรูก็ไม่สามารถหยุดฉันได้เออฉันวิ่งกระโดดข้ามกำแพงมาโอ้เจอปืนเอาแม่งเอ้ย ใครจะชนะเอาแน่นอนว่าฉันคือพระเอกฉันชนะนะสิไปโอ้โหกระโดดตีลังกาไปเฮ้ยชอบ ไอ้ยอเออฉันคือคนที่จะขับรถไปชนไอ้ตัวข้างหน้านะแล้วใครตายก่อนไอ้นี่ตายก่อนเพราะว่ามันจะยิงไม่โดนไปเลย ใครจะตายก่อนถ้าคนนี้เป็นคนดันหินลง เอ่อดัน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 หินลงถ้าเกิดว่าไอ้คนด้านบนดันหินลงหินมันก็จะกิ้งมาทับไอ้คนด้านล่างซ้ายแต่ว่าตัวเราอ่ะอาจจะโดนแรงหินดีดให้โดนใบเลื่อยก่อนดังนั้นแน่ๆตายก่อนเชื่อผมคนข้างล่างแกจงตายไป ซาเอาไม่ใช่วะโดนไอ้ตัวริมก่อน ฉันเป็นคนขี่รถฉันจะขี่รถแล้วไปเบิงปรับไอ้ตัวริมเฮ้ยไม่ไม่ไอ้คนขับรถตายก่อนเอาโอ้ไม่ทันละเอาไปเลยแล้วกัน โอ้แรงเบาเหลือเกินเฮ้ยเอาล่ะฉันเจอคู่ต่อสู้เป็นไอ้ชายสีน้ำเงินกระโดดใส่กันปุ๊บตายคู่แม่งเลยอะไรเนี่ยอะไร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 ปั๊บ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 เฮือตายหมดตีไอ้นี่ตายอยู่แล้วโดนลุมเชื่อผม ถ้ามันไม่พลิกนะ อ่ามันทำพวกเราตามมันไปใครตายก่อนถ้าคนนี้ดันหินลงแฮ่แฮ่แฮ่ ไอ้ไม่ไม่มันมันมันจะหลอกผมมันจะหลอกผมปึ๊บปึ๊บใส่ลูกบอลไอ้ไอ้คนนี้ตายก่อนเชื่อผม กุญแจสามอันก็เอาว่ากิ้งมาอันนี้มันจะดักรอดรอดมาแล้วเชียวแล้วลูกบอลก็ โอ้ยนี่มึงจะดักกี่ชั้นเนี่ยแรงลูกบอลมาไม่ถึงเออขอโทษที่เกิดมาสมองขี้ครับใครจะตายผมว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวบนตายแน่นอนนะ เอ้ยเปิดขี้อ้าโดนเอเลี่ยนเอเลี่ยนมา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 เอเลี่ยนที่ไหนแดกคนวะซอมบี้ซอมบี้วันนี้ผมจะพาคุณไปออกเดทนะที่รักฉันขี่จักรยานเฮ้ยนั่นมันแฟนเก่าเรานี่นะ ผู้ชายมีจักรยานไปด้วยดีกว่าผู้ชายขี่มอไซค์ โถแม่ชาติชนีอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเลย ผู้ชายขับเบนซ์ เฮ้ยแม่ชาติชนีขอให้เธออ้วนขึ้นทุกวัน บึ้นบึ้นบึ้นเออช่วยด้วยค่ะชาติชนีจะจมน้ำตายแล้วอีชนีตัวเก่านี่นะที่มันทิ้งเราไปฉันรักคุณนะคะใครตายก่อน เอออีชนีเนี่ยแหละตายก่อน เอ้า เอ้า ไอ้คนขับจักรยานเอ้า อะไรวะ โอ้ยถ้าเป็นผมนะโดนทำขนาดนี้ปล่อยให้ชาติชนีตายไปเลยดีกว่าไม่ช่วยหรอก ให้ผู้ชายขับเรือยอชต์ไปจอดเรือ กันนะคะใครตายก่อนไอ้ตัวด้านหลังตายก่อนเพราะว่ามันจะฆ่าเพื่อนเพื่อนเลยหันกลับมาฆ่ามัน เฮ้ยนี่แกจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ผมคิดมากไปเหรอฉันมีไม้แกจะมาไอ้ขวานเออขวานชนะไอ้ขวานแล้วไงฉันไม่ปืนยิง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 ปืนไปแน่ยิงไปแน่โอ้ my god ไอ้ปืนกากาของแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไปแล้วพวกเราอาศัยจำนวนเขาว่า ปับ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  มันไม่ต้องคิดอะไรแล้วมั้งเอ้าแล้วทำไมผมกดไม่ติดอ่ะ เอ้า โอ้โห โคตรเสียเวลาเลย ได้แค่บวกหนึ่งแน่เลยอย่างเงี้ย นั่นไง ตูมคือเมื่อกี้ผมพยายามแบบคลิกด้านขวามือแล้วนะแต่ว่ามันไม่ค่อยติดอืมหนังสือเรื่องนี้สนุกจังเลยไอ้พวกบ้าห้องสมุดใครเข้ามาอ่านหนังสือกันล่ะเขาเอาโน้ตบุ๊กมาใช้ไฟฟรีกันทั้งนั้นแหละ <laughs> สนุกจังเลยเฮ้ยนี่แกห้องสมุดเขาต้องเงียบๆฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะเออและจำไว้อย่าทำแบบนี้อีกมันหนวกหูคนอื่นเขาที่รักวันนี้ผมจะพาคุณไปขึ้นสวรรค์สวรรค์คืออะไรล่ะคะต่างจากเฮือ เอออีชะนีเกะกะกูเหลือเกินเฮ้ยมึงอะทำแฟนกูเหรอเฮ้ย อยู่ดีๆก็มาทำแฟนกูเฉย ลุมมาเลยที่รักมึงทำผัวกูมึงต้องโดนมึงต้องโดนต่อยต่อยเออจวกอาจารย์ไม่ไหวแล้วไอ้บ้านี้มันเป็นใครวะเนี่ยอยู่ดีๆแม่งก็มาโจมตีกูปับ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 แบบอาจารย์ยิบปักแกปักเออโอ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆกูก็โดนโดนส้นตีนเออส้นตีนนับไม่ถ้วนที่รักค่ะแข็งใจไว้ใจเย็นนะคะ ฉันมาช่วยแล้วค่ะ ปัก ที่รักที่รัก โอ้แล้วแล้วฝนก็ตกไม่นะที่รัก และฉันก็ระเบิดพลังความโกรธแกตายไปซะ ฉันไม่ไหวแล้วปัง มึงทำเมียกูเมียกูก็รักของกูมาตั้งนาน อยู่ดีๆมึงเป็นใครฮะมาโจมตีเมียกูไอ้สันขวาน แม่งเอ้ยไอ้ลุกขึ้นมาหาซากเหรอมึงเป็นใครทำไมต้องมาโจมตีเมียรักกูด้วยใครจะตายก่อนถ้าเกิดว่าคนนี้ดันหินลง ไม่อยากคิดและกดมั่วเลยได้ไหมเฮ้ยไอคนนี้น่าจะตายก่อนเพราะว่าหินน่ะมันแบบน่าจะกิ้งกลับผมว่าใช่นะลองดู เชื่อผมดิ อ่ะโอเค อืม เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับเกมนี้แล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม